นี่นี่ใครออกใครออกร้องข้างหน้าได้นะ เดี๋ยวพี่วันมีรางวัลให้อ่า ใครร้องไมโครโฟน ใครออกมานำเพื่อนได้เดี๋ยวพี่วันมีรางวัลให้อ่า อ่าแล้วอ่าอ่า อ่าหันหน้าหันหน้าหาเพื่อนเลยชื่ออะไรคะแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ อ่ะพูดไปพูดไมโครโฟนเลย
ลูกหยี
อ่า อยู่เรียนอยู่เรียนอะไรคะ
ปหนึ่ง
อ่าอยู่เรียนอะไรคะ
โรงเรียนกุหลาบวิทยา
อ่าเดี๋ยวนี้น้องลูกหยีนะคะจะมาร้องเพลงนำเพื่อนๆเพลงอะไรนะคะ เพลงช้างอ่ะดูตัวก็รู้แล้วร้องเพลงช้างนะคะ อ่ะอะไรพร้อมยัง
แล้ว
อ่าหนึ่งสองสาม
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขียวไก่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งช้างช้างช้าง
ช้าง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 
ช่วยกันร้องช่วยกันร้อง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขียวไก่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
อ่า
เอานะน้องเก่งมากชื่อน้องอะไรคะ
ลูกหยี
ลูกหยีอ่าลูกหยีรับรางวัลจากพี่วานไป มีใคร